เห็นบอกว่าเป็นแพ้อากาศมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่อายุกี่ขวบคะ
ตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่อนุบาลนะคะ
ก็คือไอจาม
ค่ะเวลาอากาศเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นนะคะ
อือฮึ
แล้วมันก็ ยิ่งนานเข้านานเข้ามันก็เริ่มมันสะสมอะค่ะมันก็เลยทำให้เป็นไซนัส
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยริดสีดวงที่
ริดสีดวงจมูกค่ะ
จมูก เป็นยังไงครับอาการริดสีดวงที่จมูก
คือมันจะหายใจไม่ออกอะค่ะ
อือฮึ
เวลาอากาศเปลี่ยนอย่างเงี้ย
ครับ ก็เหมือนโพรงจมูกมันรูจมูกมันแคบลง
ค่ะค่ะ
อือฮึอันนี้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยมาแล้ว
ค่ะคุณหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่จี้ก็ต้องผ่าแต่ว่าหนูไม่ผ่า
ไม่จี้ไอ้เนื้อที่งอกออกมานะฮะที่ปูดออกมานะฮะก็ต้องผ่าออกนะฮะแล้วให้กินยาอะไรยังไงรักษายังไงไหมฮะ
ค่ะ ให้มันออกมาค่ะ ค่ะ เขาก็ไม่ได้ให้กินนะคะ คือเขาให้ไปจี้เรื่อย
ให้ไปจี้เรื่อยๆแหมมันไม่สนุกเลยนะฮะ อาการของน้องก็คือเป็นริดสีดวงตั้งแต่เป็นแพ้อากาศตั้งแต่เด็กทำไมถึงในเด็กก็เป็นเลยครับอาจารย์ครับ
ก็อาการภูมิแพ้เนี่ยมันก็จะเป็น ส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าเป็นความผิดปกติของร่างกายแต่ละคนบางคนอาจจะแพ้คนละอย่างกัน
ครับ
นะเพราะว่า
จะเป็นเมื่อไหร่ก็ได้
เซลล์ของแต่ละคนอาจจะมีความไวต่อสิ่งแปลกปลอมเนี่ย <coughs> แตกต่างกันออกไปนะคะ
ครับ
นะอย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นตั้งแต่เด็กนะคะก็อาจจะเนื่องจากว่าเซลล์มันมีเซลล์ชนิดเนี่ยที่มันจะสร้างสารตัวหนึ่งออกมาที่เรียกว่า IgE
ครับ
แล้วไอ้ตรงนี้มันมักจะไปเกาะกับเซลล์อีกเซลล์หนึ่งแล้วพอมันไปเจอสิ่งแปลกปลอมปั๊บมันก็จะปล่อยสารที่จะทำให้เกิดอาการต่างๆออกมาน้ำมูกน้ำตาไหลอะไรต่างๆเพราะเอิญนี้เป็น
อืม
ทางระบบทางเดินหายใจใช่ไหมคะนะคะพอเป็นระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็จะมี
ครับ
น้ำมูกน้ำตาไหลหลั่งออกมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็คือโพรงจมูกอักเสบ
อืม ครับ
พอเป็นมากๆเข้าเนื้อเยื่อบริเวณจมูกเนี่ยมันก็ป้องกันตัวเองก็พองหนาขึ้น
อืม
จนในที่สุดเนี่ยก็อาจจะอุดตันที่รูจมูกนะหายใจไม่ออกก็จะต้องไปจี้ออกก็คือไปตัดเนื้อนั้นออกนะคะไปจี้เอาให้มันหลุดออกไป
ครับ อืม
แล้วถ้าเกิดอาการมันยังไม่หายเดี๋ยวมันก็จะโผล่ออกมาใหม่
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอาการที่มันเกิดขึ้นเนื่องจาก เราเกิดอาการแพ้ภูมิแพ้นะคะแล้วก็การรักษาในปัจจุบันเขาคือจะรักษาที่ปลายเหตุ
ครับ ก็คือ
ก็คือป้องกัน การหลั่งสารตัวที่เป็นปัญหาหรือว่าพอมีอาการแล้วก็ไปลดอาการที่เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้ไป
ครับ อืม
ดูแลที่ต้นเหตุ
ครับ
นะคะ ทีนี้ แล้วหลังจากนั้นหนูน้องใช้ BIM
ทำยังไงต่อ
ก็แม่เขาแนะนำให้กินนะคะกินน้ำมังคุด
คือแน่นอนล่ะคุณแม่ก็เอามาจากคุณแม่คุณแม่ก็ต้องแนะนำคุณลูก
ค่ะ ค่ะเขาให้กินน้ำมังคุดก็ตอนแรกหนูก็กะว่าแม่เขาบอกว่ากินแล้วผิวสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะหายค่ะ
นะฮะ อ๋อ กะสวยก่อน
ค่ะ
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
นะเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับดื่มน้ำมังคุด
ก็พอกินไปสักประมาณ3 อาทิตย์อะค่ะ
ครับ
มันก็เริ่มได้กลิ่นจากที่ไม่ได้กลิ่นมานานนะคะ
อ๋อที่ไม่ได้กลิ่นก็เพราะว่าไอ้ริดสีดวงจมูกใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อ่าฮะอันนี้ไม่รู้ตัว
ค่ะ
บังเอิญได้กลิ่นอุ้ยตกใจเลยสิ
ค่ะ ก็บอกแม่ว่ามันได้กลิ่นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่เขาก็บอกว่าให้กินกินอีกตอนแรกหนูกินแค่วันละครึ่งซองแล้วพอมันหายปุ๊บหนูก็เลยกินวันละซอง
อ๋อน้ำมังคุดวันละซองเลยผลปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นทุกอย่างอะค่ะ
ที่เป็นภูมิแพ้
ก็หายค่ะ
ไม่เป็นเลย
ค่ะ
ไม่ได้ทานยาหมอแล้ว
ค่ะ
แล้วริดสีดวงล่ะครับ
ก็ไม่เป็นแล้วอะค่ะก็หายใจได้ตามปกติเหมือนเดิม
เอาจากล่าสุดคุณหมอบอกต้องไปจี้
ค่ะ
ก็ไม่จี้ไม่ผ่า
ค่ะ
ตอนนี้หายใจได้ปกติแล้ว
ค่ะ
โอ้ มันรวดเร็วมันเห็นผลอย่างนี้เลยเหรอครับอาจารย์ครับ
โอเคนะครับ เรื่องของน้ำมังคุด
ครับ
ที่เราทำ เป็นน้ำมังคุดที่แตกจากน้ำมังคุดทั่วๆไปที่มีอยู่ใหม่ในตลาดนะครับ
อ่าฮะ
เราไม่มีการเอาเปลือกใส่เข้าไปนะครับ
ครับ
หลายๆบริษัทมีการเอาเปลือกใส่เข้าไปเพราะเขาไปเลียนแบบงานวิจัยของเราที่พิมพ์เผยแพร่บริวารสาร
ซึ่งรู้ไม่จริง
นานาชาติ ซึ่งก็เลยรู้ไม่จริง
ครับ
จริงๆเราทำงานวิจัยจากเปลือกแต่เวลาเราเอามาใช้เนี่ยเอาสิ่งที่ดีจากเปลือกเอาสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไป
ครับ
นะครับอย่างกรณีที่เราทำน้ำมังคุดของเราออกมาแล้วเราต้องการที่จะให้มันช่วยปรับระดับ interleukin 1 ให้มันลดลง
อืม ครับ
เราก็มีการสกัดเอาเนื้อมังคุดตรงนั้น
ครับ
ไปทดสอบ กับเม็ดเลือดขาว เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็ทำให้มีสภาวะไม่ปกติซะคือใส่แบคทีเรียส่วนแบคทีเรียเข้าไปให้มัน
อืม ครับ
interleukin 1สูงขึ้น
สูง
นะครับแล้วเราก็หยดสิ่งที่เราสกัดมาจากมังคุดที่เราทำ
ครับ
ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเราก็พบว่า interleukin 1ลดลงมาอย่างสวยงามมากยิ่งใช้มากมันก็ยิ่งลดลงลดลงลดลงเพราะฉะนั้นชัดเจน
อืมอืมอืม ครับ
ว่าภาวะ interleukin 1ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการอักเสบทั้งหลาย
ครับ
มันก็ลดลงนะครับทีนี้ในการลดลงของ interleukin 1ที่เราพูดถึงเหมือนกับปั้นทุบดินอาการตรงนั้นก็หายอาการตรงนี้ก็หายเพราะ interleukin 1ทั้งนั้น
อ่า ครับ
มีเพื่อนนักวิทยาศาสตร์ของเราเคยอธิบายว่าอย่างนี้ ถ้าเราเปิดน้ำก๊อกนะฮะเปิดน้ำก๊อกแรงๆ
ครับ อืม
เปิดไหลแป๊บกระแทกกับพื้นเนี่ยนะฮะ น้ำก๊อกเนี่ยมันจะกระเด็น ไปเป็นจุดๆๆๆนะครับ
ครับ
แต่ละจุดตรงนั้นอ่ะ คืออาการแต่ละอาการ
อ๋อ
ผิดปกติของร่างกาย
อ่าฮะ
นะฮะถ้าหากว่าเราจะรักษาที่ปลายเหตุเราก็ต้องไปซับน้ำแต่ละจุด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 อาจจะมี20จุด
ครับ
ก็คือต้องซับน้ำ20ชุด
อือฮึ
นะครับ ตรงกันข้ามเมื่อเรารู้ว่ามันมาจากต้นตอเดียวกันคือมาจากน้ำก๊อก แล้วก็ปิดก๊อกซะแต่ปิดสนิทไม่ได้ก็รีมันซะ
ครับ
รีมันซะมันก็จะไม่กระแทกนะกระแทกมันก็น้อยละ
อ่าฮะ
น้ำตรงเนี้ยมันก็ค่อยๆระเหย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 ไปเรื่อยๆในที่สุดมันหยดบ้างมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
มันก็ไม่กระเซ็น เออ ครับ
และนี่คือการอธิบายว่าทำไมการที่ interleukin 1เราลดลงจึงได้สามารถรักษาอาการหรือไปช่วยดูแลอาการต่างๆเหล่านั้นได้นะครับเพราะมันมาจากต้นตอเดียวกันนั่นเอง
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับ อันนี้เข้าใจแล้วนะครับนี้กรณีน้ำมังคุดมันชัดเจนอ่ะ interleukin 1ลดเพราะฉะนั้นน้อง จะชัดเจนเลยอาการอักเสบลดลงอาการอักเสบลดลงเพราะฉะนั้น
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้ก็หาย
ครับ
ไอ้ ก้อนเนื้อซึ่งเคยโตเมื่อมีแม่อักเสบมันก็ค่อยยุบลงยุบลงยุบลง
ใน ยุบลง
ก็ ปกติเลย Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับคือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพแล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ